มีผลทันที FIVB สั่งลงโทษแบน ลูกยางสาวโปแลนด์ ห้ามยุ่งเกี่ยวเกมวอลเลย์บอล กลายเป็นข่าวใหญ่เมื่อสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ประกาศผ่านเว็บไซต์ว่าคามิลาวิทคอฟสกานักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโปแลนด์จะถูกลงโทษแบนห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการลูกยางยาวถึง แปด เดือน โดยนักตบลูกยางสาววัย สามสิบสาม ปีโดนสุ่มตรวจนอกการแข่งขันเมื่อช่วงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งผลออกมาเป็นบวกหลังถูกตรวจพบว่าใช้สารกระตุ้นต้องห้ามแคนรีโนน แคนเรโนน ซึ่งจากคำตัดสินของศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาได้ชี้ว่าเป็นการละเมิดกฎข้อบังคับ สองจุดสอง ทางการแพทย์และต่อต้านการใช้สารกระตุ้นของ FIVB ทำให้ถูกสั่งแบน แปด เดือนโดยมีผลตั้งแต่เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า พร้อมกันนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติได้ออกมายืนยันว่าจะปกป้องนักกีฬาที่บริสุทธิ์และรักษาแนวทางที่ไม่ยอมรับการใช้สารกระตุ้นในกีฬาวอลเลย์บอลอย่างเด็ดขาด สำหรับคามิลาวิคคอฟสกาลงเล่นในตำแหน่งบอลเร็วให้กับทีมชาติโปแลนด์ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสาม และการแข่งขันโอลิมปิกเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตามหลังมีปัญหาเรื่องสารกระตุ้นเธอก็ไม่ได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติชุดลุยศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า